สำนักงานแรงงานจังหวัดลำปาง มีหนึ่งภารกิจสำคัญในการให้บริการสิทธิประโยชน์แรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานในต่างประเทศ โดยการให้คำแนะนำขั้นตอนการขอรับสิทธิประโยชน์อันพึงมีพึงได้ อำนวยความสะดวกการมายื่นคำร้องขอรับบริการทั้งณที่ตั้งของหน่วยงาน ผ่านระบบบริหารจัดการรับเรื่องร้องทุกข์ และติดตามสิทธิประโยชน์ของแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานต่างประเทศ และการลงพื้นที่เชิงรุก จากข้อมูลประมาณการแรงงานไทยที่ยังทำงานอยู่ต่างประเทศ กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน พบว่า จังหวัดลำปางมีผู้เดินทางไปทำงานต่างประเทศ สามพันสองร้อยสี่สิบสี่ ราย โดยอยู่ในพื้นที่อำเภอเถินมากที่สุด รองลงมาคืออำเภอเสริมงามและสบปราบ ประเทศที่ไปทำงานมากที่สุดคือ ไต้หวัน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า ราย ทำงานตำแหน่งกรรมกรหรือคนงานมากที่สุด สำหรับปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดลำปาง มีแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานต่างประเทศ มาติดต่อขอรับบริการรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบหก ราย โดยเป็นการติดต่อสอบถามข้อมูล สองร้อยเก้าสิบเก้า ราย ยื่นคำร้องขอรับบริการติดตามสิทธิประโยชน์ สองร้อยหกสิบเจ็ด ราย ได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงิน ห้าล้านสี่แสนสองหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ บาท ประเทศที่มีผู้มายื่นคำร้องขอรับบริการมากที่สุดคือ ไต้หวัน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดห้าหก กรณีที่มายื่นคำร้องมากที่สุดคือ ขอรับเงินบำเหน็จชราภาพจากกองทุนประกันภัยแรงงานไต้หวัน แปดสิบเจ็ด ราย ได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงิน สามล้านสองแสนสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ทั้งนี้ผู้ที่สามารถขอรับเงินบำเหน็จชราภาพได้ ต้องเป็นผู้ที่เคยเดินทางไปทำงานไต้หวัน และมีอายุครบตามหลักเกณฑ์ที่กองทุนประกันภัยแรงงานไต้หวันกำหนดไว้ โดยต้องเป็นผู้ที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และขณะทำงานเป็นสมาชิกกองทุนประกันภัยแรงงานไต้หวัน มีการนำส่งเงินเข้ากองทุน ทั้งนี้ สำนักงานแรงงานจังหวัดลำปาง ได้เน้นย้ำกับผู้ที่มารับบริการและติดต่อสอบถาม อย่าหลงเชื่อบุคคลที่แอบอ้างว่าสามารถดำเนินเรื่องขอรับสิทธิประโยชน์ได้ โดยเฉพาะการขอรับเงินบำเหน็จชราภาพจากกองทุนประกันภัยแรงงานไต้หวัน โดยให้คำแนะนำ ขั้นตอน การเตรียมเอกสาร การดำเนินการในส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ ผ่านบัณฑิตแรงงานประจำอำเภอ เครือข่ายอาสาสมัครแรงงาน ช่องทางสื่อโซเชียลต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการป้องกันมิให้แรงงานถูกหลอกลวง และได้รับสิทธิประโยชน์ที่พึงได้รับอย่างครบถ้วน สำหรับเดือนถัดไปจะมีภารกิจและผลงานสำคัญด้านแรงงานเรื่องใด จะได้นำมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟังและรับชมต่อไป สวัสดีค่ะ